บาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรี ปฏิบัติพระราชกรณียกิจเชิญสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่แก่ผู้ปฏิบัติภารกิจกองกำลังชายแดนจังหวัดสระแก้ว ที่กองร้อยหน่วยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดน 2 อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วและกองร้อยทหารพรานที่ 1303 อำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเดินทางปฏิบัติเชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน 300 ชุดเนื่องในโอกาสปีใหม่เพื่อมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจของกองร้อยหน่วยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดน 2 อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วโดยมีนายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วผู้นำหมู่บ้านและตัวแทนเจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารให้การต้อนรับและเป็นตัวแทนรับสิ่งของพระราชทาน จากนั้นคณะองคมนตรีได้นำสิ่งของพระราชทานไปยังกองร้อยทหารพรานที่ 1303 อำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วเพื่อมอบให้กับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจกองกำลังชายแดนซึ่งหลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้รับสิ่งของพระราชทานต่างแสดงออกถึงความดีใจซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเป็นล้นพ้น องคมนตรีกล่าวว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงมีความห่วงใยติดตามและช่วยเหลือกองกำลังชายแดนทรงพระราชทานกำลังใจให้กับพวกเราชื่นชมในการทำงานที่ทุกท่านได้ดูแลอย่างเข้มแข็งทำตามหน้าที่ได้อย่างดีคอยติดตามถวายรายงานการปฏิบัติหน้าที่ของกองกำลังชายแดนทุกๆสัปดาห์ตลอดจนทรงพระราชทานความขอบคุณพระราชทานกำลังใจมาถึงครอบครัวพี่น้องกำลังพลที่ทำงานอยู่ในพื้นที่ด้วยเพราะว่ากำลังใจเหล่านั้นจะต้องมีสมาชิกครอบครัวเสียสละการดูแลครอบครัวมาดูแลส่วนรวมให้กับประเทศชาติบ้านเมือง